เปิดคลิปแมท ภีรนีย์ช่วยตัดเล็บเท้าให้กับคุณพ่อ เป็นอีกหนึ่งมุมที่น่ารักมากจริงๆ นับเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างคุณพ่อกับลูกสาวที่ชวนให้รู้สึกใจฟูจริงๆ สำหรับคลิปวิดีโอที่นางเอกสาวชื่อดังแมท ภีรนีย์นำมาแชร์ผ่านทางอินสตาแกรม โดยภาพที่ปรากฏในคลิปวิดีโอดังกล่าวนั้นคือช็อตที่เจ้าตัวกำลังช่วยตัดเล็บเท้าให้กับคุณพ่ออย่างตั้งอกตั้งใจ อีกทั้งใบหน้าก็ยังเอ่อล้นไปด้วยพลังแห่งความสุขแบบสุดๆ ซึ่งสังเกตได้จากรอยยิ้มสดใสที่ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนตลอดทั้งคลิป พร้อมกันนั้นแมท ภีรนีย์ยังได้แนบแคปชั่นสั้นๆที่บ่งบอกความรู้สึกพิเศษจากหัวใจของคนเป็นลูกสาวด้วยว่าทำได้ตลอดชีวิต ซึ่งงานนี้ไม่เพียงแต่จะมีแฟนๆ และเหล่าคนดังในวงการบันเทิงจะเข้ามากดไลค์ รวมถึงคอมเมนต์ชื่นชมอีกโหมดความน่ารักของแมท ภีรนีย์เท่านั้น แต่ทว่าจำนวนผู้ที่กดเข้ามาชมคลิปยังถล่มทลายล้นหลามไม่แพ้กันเลยทีเดียว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ